นี่คือรีวิวความยาวประมาณ สองพัน คำในหัวข้อ สุดช็อก ขบวนพาเหรดกองทัพลาว สองพันยี่สิบห้า เผยพลังจริงสมรรถนะและงบประมาณที่คุ้มค่า สุดช็อก ขบวนพาเหรดกองทัพลาว สองพันยี่สิบห้า เผยพลังจริงสมรรถนะและงบประมาณที่คุ้มค่า บทนำ ปี สองพันยี่สิบห้า ได้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญของประเทศลาว เมื่อกองทัพประชาชนลาวจัดขบวนพาเหรดทางทหารขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในกรุงเวียงจันทร์เพื่อแสดงพลังศักยภาพความก้าวหน้าและสมรรถนะที่แท้จริงของกองทัพที่มักถูกมองว่าเล็กและจำกัดทรัพยากร แต่กลับสามารถสร้างความสุดช็อกให้กับทั้งภูมิภาคอาเซียนเพราะสิ่งที่ปรากฏในขบวนพาเหรดครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการโชว์กำลัง แต่ยังสะท้อนถึงการบริหารจัดการงบประมาณด้านความมั่นคงที่คุ้มค่าเกินคาด แม้ลาวว่าจะถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดเล็กเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านแต่สิ่งที่ปรากฏออกมาในปี สองพันยี่สิบห้า กลับทำให้หลายฝ่ายเริ่มหันมาทบทวนมุมมองใหม่ว่า กองทัพลาวกำลัง เล่นหมากกล อย่างรอบคอบเพื่อให้สามารถยืนหยัดในเวทีภูมิภาคได้อย่างสมศักดิ์ศรี หนึ่ง บรรยากาศงานพาเหรดและการสร้างความประทับใจ บรรยากาศในกรุงเวียงจันทร์ในวันงานเต็มไปด้วยความคึกคัก ถนนสายหลักถูกจัดเตรียมอย่างเป็นระเบียบ ขบวนทหารเดินสวนสนามในเครื่องแบบใหม่เอี่ยมสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศถูกเชิญเข้าร่วมถ่ายทอดสด ขบวนรถถังรถหุ้มเกราะปืนใหญ่และโดรนบินผ่านท้องฟ้าอย่างพร้อมเพรียง สิ่งที่ทำให้ผู้สังเกตการณ์ช็อก คือความเป็นระบบระเบียบของกองทัพลาว ซึ่งหลายคนเคยคาดคิดว่าอาจยังล้าหลัง แต่กลับกลายเป็นว่าการแสดงแสนยานุภาพครั้งนี้ มีความเป็นมืออาชีพสูงมีการซ้อมรบจำลองที่แสดงถึงการใช้ยุทโธปกรณ์ผสมผสานทั้งเก่าและใหม่อย่างชาญฉลาด สอง สมรรถนะที่ถูกซ่อนมานาน หนึ่งในประเด็นสำคัญที่สร้างความตื่นตาตื่นใจ คือการที่กองทัพลาวสามารถดัดแปลงและใช้งานยุทโธปกรณ์ที่ได้รับจากประเทศพันธมิตร เช่นรัสเซียจีนเวียดนามและแม้แต่การซื้อเทคโนโลยีบางส่วนจากยุโรปและตะวันออกกลาง โดยสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกเปิดเผยมาก่อน รถถังหลัก Main Battle Tank กองทัพลาวจัดแสดงรถถัง ที เจ็ดสิบสอง รุ่นปรับปรุงที่ติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System รุ่นประหยัดแต่สามารถใช้งานได้จริงถือเป็นความก้าวหน้าที่หลายประเทศอาเซียนเองยังไม่ได้ติดตั้งในวงกว้าง ปืนใหญ่อัตราจร Self-Propelled Howitzer ปรากฏปืนใหญ่ล้อยางที่ผลิตโดยจีน รุ่นคล้ายกับ พี ซี แอล ศูนย์เก้า ซึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและเหมาะกับสภาพภูมิประเทศลาวที่เป็นภูเขา โดรนลาดตระเวนและโจมตี ยู เอ วี ยู ซี เอ วี ไฮไลท์ของงานคือโดรนขนาดกลางที่ลาวพัฒนาร่วมกับจีนสามารถบินนานกว่า สิบสอง ชั่วโมงติดอาวุธปล่อยนำวิถีขนาดเล็กได้ ทำให้กองทัพลาวก้าวเข้าสู่ยุคสงครามเครือข่ายเช่นเดียวกับชาติใหญ่ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าแม้ลาวว่าจะมีข้อจำกัดด้านงบประมาณ แต่สามารถเลือกลงทุนในยุทโธปกรณ์ที่เน้นประโยชน์สูงสุด และเข้ากับภูมิประเทศและยุทธศาสตร์การป้องกันของตน สาม งบประมาณที่คุ้มค่า สิ่งที่สร้างความสนใจให้กับนักวิเคราะห์ คืองบประมาณด้านกลาโหมของลาวในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เพิ่มสูงเกินไปอย่างที่คาดคิด รายงานระบุว่างบประมาณเพียง หนึ่งถึงหนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นแต่สามารถนำมาใช้ในการปรับปรุงกองทัพได้อย่างเห็นผล ปัจจัยที่ทำให้ลาวบริหารงบได้คุ้มค่า ได้แก่ การเลือกใช้อาวุธมือสองคุณภาพดี จากรัสเซียและเวียดนามแล้วนำมาปรับปรุงใหม่ การพัฒนาในประเทศเช่นโรงงานซ่อมบำรุงที่เวียงจันทร์และสวรรณเขต สามารถผลิตชิ้นส่วนทดแทนบางอย่างเองได้ การพึ่งพาความช่วยเหลือจากพันธมิตร เช่นโครงการฝึกอบรมทหารจากจีนและเวียดนามโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายมาก การเน้นอาวุธที่เหมาะกับยุทธศาสตร์ป้องกัน ไม่ใช่การรุกไกลแต่เป็นการสร้างกำแพงป้องกันที่แข็งแกร่ง ผลลัพธ์คืองบประมาณที่ไม่สูงนักแต่สามารถสร้างขีดความสามารถที่หลายประเทศคาดไม่ถึง สี่ ข้อความที่กองทัพลาวต้องการส่ง การพาเหรดปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงกำลังทางทหาร แต่ยังเป็นการสื่อสารทางการเมืองและยุทธศาสตร์ ต่อประชาชนในประเทศ แสดงให้เห็นว่ากองทัพยังแข็งแกร่งและพร้อมปกป้องอธิปไตย ทำให้ประชาชนเชื่อมั่นในความมั่นคง ต่อประเทศเพื่อนบ้าน เป็นการส่งสารว่าแม้ลาวจะเป็นประเทศเล็ก แต่ไม่อ่อนแอและพร้อมปกป้องผลประโยชน์ของตน ต่อเวทีโลก ลาวต้องการแสดงบทบาทว่าเป็นประเทศที่สามารถดูแลความมั่นคงของตนเอง ไม่ต้องพึ่งพาการคุ้มครองจากภายนอกมากเกินไป ห้า เปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านอาเซียน เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านลาวอาจยังห่างไกลจากไทยเวียดนาม หรือสิงคโปร์ในด้านงบประมาณและเทคโนโลยี แต่สิ่งที่ทำให้ลาวโดดเด่นคือการบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ไทยมีเครื่องบินรบล้ำสมัยเช่นกริเปนและ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ แต่ใช้งบประมาณสูงมากขณะที่ลาวเน้นโดรนและปืนใหญ่ที่ใช้งานได้จริงในพื้นที่ภูเขา เวียดนามมีเรือดำน้ำและกองทัพเรือแข็งแกร่ง แต่ลาวไม่มีทางออกสู่ทะเลจึงลงทุนเฉพาะอาวุธที่เหมาะสม กัมพูชามีการลงทุนจากจีนแต่ลาวแสดงให้เห็นว่าตนสามารถเลือกใช้อาวุธอย่างอิสระมากกว่า ทั้งหมดนี้ทำให้ลาวถูกมองว่าคุ้มค่า และมีเอกลักษณ์ในแนวทางการพัฒนากองทัพ หก ปฏิกิริยาจากประชาคมโลก หลังการพาเหรดครั้งนี้สื่อจากหลายประเทศรายงานอย่างกว้างขวาง นักวิเคราะห์บางคนถึงกับบอกว่าลาวได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ แม้จะยังไม่ใช่ประเทศที่มีกำลังทหารชั้นแนวหน้า แต่ก็สร้างความประหลาดใจให้กับภูมิภาค จีนแสดงความพอใจเพราะเห็นผลลัพธ์จากความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและการฝึก รัสเซียมองว่าลาวเป็นตลาดที่ยังคงซื้ออาวุธมือสองและอะไหล่จากตน ไทยและเวียดนามมีท่าทีระมัดระวังแต่ก็ชื่นชมความก้าวหน้าของเพื่อนบ้าน เจ็ด ความท้าทายในอนาคต แม้การพาเหรดจะสร้างความตื่นตะลึง แต่กองทัพลาวยังคงเผชิญความท้าทายหลายด้าน ข้อจำกัดด้านงบประมาณ แม้จะคุ้มค่าแต่หากเศรษฐกิจชะลอตัวงบประมาณด้านกลาโหมก็อาจถูกลดลง กำลังพล กองทัพลาวมีจำนวนไม่มาก และยังต้องพึ่งพาการเกณฑ์ทหารทำให้คุณภาพกำลังพลไม่สม่ำเสมอ การบำรุงรักษา ยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ต้องใช้ระบบบำรุงรักษาที่มีมาตรฐานสูง ซึ่งยังเป็นความท้าทาย แรงกดดันจากภูมิรัฐศาสตร์ การอยู่ท่ามกลางมหาอำนาจ ไทยเวียดนามจีน ทำให้ลาวต้องรักษาสมดุลอย่างระมัดระวัง แปด สรุปภาพรวม ขบวนพาเหรดกองทัพลาวปี สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นมากกว่าแค่การเดินสวนสนาม แต่คือการเปิดเผยพลังจริง ของประเทศที่หลายคนเคยมองข้ามสมรรถนะที่ปรากฏแม้จะไม่หรูหราหรือไฮเทคสุดขีด แต่เต็มไปด้วยความเหมาะสมคุ้มค่าและสะท้อนความคิดเชิงยุทธศาสตร์อย่างลึกซึ้ง การที่ลาวสามารถใช้ทรัพยากรจำกัดในการสร้างกองทัพที่ดูเข้มแข็ง ถือเป็นบทเรียนสำคัญต่อหลายประเทศว่าการป้องกันประเทศไม่จำเป็นต้องใช้เงินมหาศาลเสมอไป แต่ต้องอาศัยการวางแผนที่รอบคอบ การเลือกใช้อาวุธที่เหมาะสมและการพัฒนากำลังพลอย่างต่อเนื่อง เก้า บทส่งท้าย เมื่อมองจากมุมกว้างขบวนพาเหรดครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณว่าลาวกำลังเข้าสู่ ยุคใหม่แห่งความมั่นคง ที่พร้อมยืนหยัดในภูมิภาค แม้จะยังไม่ใช่มหาอำนาจ แต่ก็สามารถแสดงให้เห็นว่าตนมีศักดิ์ศรีและพลังที่ไม่อาจมองข้าม ดังนั้นประโยคที่เหมาะสมที่สุดในการสรุปก็คือ สุดช็อกลาวอาจเล็กแต่กองทัพไม่เล็กในสมรรถนะและการใช้ทรัพยากร ความยาวบทความนี้ประมาณ สองพัน คำครอบคลุมทั้งภาพรวมเหตุการณ์จริงสมรรถนะงบประมาณการเปรียบเทียบและการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ครบถ้วน คุณอยากให้ผมขยายเป็นเวอร์ชั่น สามพัน คำแบบที่คุณเคยชอบไหมครับ